พัสดุ์อันี้่าต่กอนต่กอนไม่พัสดุ์ยากต่กอนนะต่ก่อนเรใช้เฉพัสดุที่พัสดุให้ถูกต้องต้องต้องขึ้นเรื่องจันทร์แม่นนแต่กอนขึ้นเรื่องจันทร์แหะไปนอนอีกตามซีคืนมาได้จังไลคนนี้พัสดุในคันเทพพัสดุโอ้คันเทพได้คนนี้พัสดุมาไทยต่กอนนะเตรียมเือนคนเล่าที่มี้พัสดุไปเมกาตอนนี้แม่แม่อัเดียวกนเลยอาหางเอาหามาผัดหันมา่อลงเอาลงม่น้ำโคงตามเรือมาเดฟังนี่ก รับเอาอ่อแาแต่ก็ต้อมากรุงเทพอ่ะต้อมาต้อมาหรือไปไปพักอยู่ทันยาเขาเอาไปเขาไปว่าอยู่ทันยะไอ้นี่ป่าพุ่ยป่ายังนี่ก็คือไปพักเขามีทันเมนเป็นเวลาโดนเลยอยูตรงไหนพักไว้ประมาณเจ็ดแปดคน แท็กซี่คันหนึงแท็กซี่คันหนึ่งเออเฮาดีเนาะเฮาดิเนาะเฮาเฮาดิเนาะมาจากบ้านนอกเนาะหนาอาจจะดำนานหนาดำบางทีมีดำเขาให้เ้าท่าเป้งให้หนาเท้า ขาเผือกตบตาตำรวจดิใครวะคนคือคนในเมืองไงคนในเมืองคือคือคนในเมืองไงโอ้น้นาขาวเพราะว่าคนไทยมันกันขาวเขียนแม่นคนไทยมันขาวห้องวัดำดำคือสารกันติดต่อจังไังไงหายจำเลยสว่ะมู่อยู่พลัมซองหนือซอยนั้นซอยนี้เด้อวันอะไรที่นาที่นี่เขาก็ไปอ่ะคือใช้ความจำรวนใช้ความจำรวนแล็ักการใช้รถใช้ถนนเป็นยังไงในตอนนั้นคือนั่งแท็กซี่นั่งแท็กซี่อย่างเดียวและแท็กซี่ตอนนั้นราคา แพด้ลยพีเตอร์แพงห่นามาบาที่นั่นเพิ่มต้นเริ่มต้นเล่เริ่มต้นคร5บาบาทคือไอ้มาคงยอ้นั่งจากซาสม่ดัมเนาะสาเมดัมหาสะพันกุ้มแ่ว่าคี่เราสองร้อยห้าสิบบาทอ้นั่งมาสคนใจใจมากไอ้เสียคนละสองร้อยห้าสิบาทสองคนก็คือห้ารยก็คือคนละสองร้อย้าสิบบาทนก็คือบริหรวมกันการทำกิป คือคือมิเตอรมันรวมกันอยู่ลแต่เขาเขาใจเขโอ้ก็คือภเขาใจในการจ่ายในตอนนั้นการจ่ายเนี่ยมากมุ่งสองคนเสียคน้วสอกินนี่บ่เข้าเน่อเอบต้นอไรคือ่อเข่าเนยประสบการที่ให้เพื่นอยากเล่าให้ฟังหนอยนอบกเข่าเลยนี่คือแบบนี่นี่่เข่าเลยนี่บ่เข่าข้างงานงานปลาทอจดเบอร์ปลาท้อมาดเบบ่เข่นพิอง

กับประยัดัดประยัดไม่ดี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 นีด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 ีนีนีดีดีดีนีดีนีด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 ีนีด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 ีนีดีดีนีดีดีนีัีดีนีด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 ีีีีีนีีีีีีีีีีีีนีีีีีีีีีีีีีีีีีีีีีีีีนีีีีีีีนีนีีีีีีีีีีีีี ห่อหมกปลาซ่อนคือเขาคือห้อมหมกห้อมหมกไทยเขาใส่ใส่ใบงาใส่กะทิมันยังนนาห่อหมกปลาซ่อนนายก็คิดือหมกปลาคอบ้านเฮาอ่ะแม่นแม่นติงมันโมเมนแบบนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ ห่อหมกปลาซ่อนเห็นนะห่อหมกปลาซ่อนห่อหมกปลายอไปหยังเหนือนะรสชาติมันนี่เป็นไหมรสชาติแบบภาคไทยผสมตะลุกเนยๆตะลุกใช่กันที่มันออกไปรสชาติมันมันๆมันๆนิดนึงโอ้โหหัวแม่ไปหมกใส่ไฟตู้ไปบ้านเฮาไลยนะครับจะให้เขาใจว่าห่อหมกปลาซ่อนคือหมกปลาคอบ้านเฮาอ่ะเขาใจแบบนั้นไปทิ้งกัมันหัวแม่อนี่ยเล็กอย่างนึงเนาะอาหารตามสั่งว่ะ ตน <wounds off> mhm. อยากสั่ง <Whew> ก้อยกุ้งคุณน่าจะต้องอาหารตามสั่งว่าจริงเออว่าอยากส <fuck> ั่งก้อยกุ้งเข้าใจเข้าใจเพราะว่าจริงมันบ่แม่นอาหารตามสั่งคิดว่าสั่งยังก็ได้แต่ที่จริงแล้วบ่แม่มนต์ที่ว่าจะสั่งก้อยกุ้งเนี่ยเพราะว่าคือเขาเขามาประเทศใหม่ยิ่งพัดกะเพราติดพัดมันก็บ่แล้วเนเวล่ะกินอาหารในบ้านเขาจะกคาวนี้เคุยในบ้านนอกนะต้องรู้สึกมันทุกคนมันคล้ายๆกันอยู่แม้วรู้มาต้นเลยแบบยากลำบากค่อนข้างลำบากนะเออขวบมาหนึ่เล็กเล็กหน่อยเนาะของอยู่ของกินแบบว่าของอยู่ของกินนี่ มันจะอึมันจะอึ้นกะนึ่งกะเงินเดอนกะนอนอย่าละซ้อมค้ามูอู่กอาจจะข้นงานทำเลโบพือทุกมื้อนี้คือทุกมื้อนี้เชื่อว่าอาหารกันอยู่กันกินเดียวมันขึ้นปะยาเข่าน้ามันนะคือแต่ก่อนกินเข่าเนี่ยกินอนแซ่บนะกินเข่ากินเขาเดียวมั่กินเดียวมั่เข่าออาหารกัอยู่กันกินคือการคือแบบคิ้นใส่ทุกมื้อนี้เดีว่าไ่จมปะหยาของอยู่กินข่าหน้าไมจมเลยปะยาสแต่ก่อนคือแบบ พึ่งหิวอะเขาอ่ะเขามาเล็กๆอาจจะเข้าเสียบางีงานถ้ำแน่หรือว่าเข้าเขามาไม่แน่แต่ว่าอาร้ารกันก็ที่โบราณร้าก็ตอนนี้ก่อนนะแสดงว่าใช่การปรับตัวในความข้างที่แต่งหน้าอยู่ไม่นเพราะว่ารักๆเลยการอยู่กันกินนี่เนี่ยทุกคนก็ปรับตัวครับสถานการณ์อีกเจองหนอยู่เนาะแต่ก้อนนี่สมมติว่าอายไปแถวแบบลังชิปเราทาำมือบ้านเราเนาะทาำมือบ้านเราเราก็จะกินฮอดบ้านเลยนะในสมองกินฮอดบ้าร์สุดเลยมันก็ทำมือบาทกินหมดกินฮอท าเห็นแบรงมาแดนที่นอ้องคนอีสานมาบ้านน้ำก็บ้าติดอยู่แถววันนักพนธุพนมุกาหารใกล้บ้านาเขาแล้วนี่ยกระตุกแบีได้กระตุกอีกบอกคือกระตุกอีกเนี่บอกกิดแล้วก็คือแบบอยู่แล้วมันมันรู้สึกแบบมันชินไปละวา่าเบ,าาบ,บ้อมาเบ้อน็นี่ห่างเมื่อบ,บ้านน้อยขึ้จะมาที่ไรกว่าข,ขาึ้ขอจะกิดจะมาที่ ไรกว่าเราอยู่ตรงเนี่ยมันมันสะดวกสบายเขาเขาได้หาเงินหาอเขาได้ใส่ช <hi> ีวิตแล้วเขาอยากกินยั้าวเขาหาเงินทุ้งมืออย่แง้วเขาก็ซื้อุกักินคืออยู่บ้านเขาะเมื่อกับบริหารเงินมีแต่ใส่เงินอยู่้านเขาคืวใส่เงินในมีการอยู่กันกินมันแบบมันบริหลายส่หลอ่งสมมติว่าจะกินขนมหวานชาบ้านเขามากร่มอีอยากนนมวานกับต่อเเว่เนาะากิชกับต่อเเว่นซือว่าบ้านเขามันเกิดิไปร้าง้าวันนอยใหญ่เนาะเมื่อหาเมื่อไดก้ทิย์ ก็คือแบบมาลิเมื่อเลี้ยวเมื่อครับพี่พีน้องเนี่ยยังมาลอาทิตย์นึกแต่ว่าเสียไปอยู่เลยนี่คนแ่งนียแต่ว่าเบิ่ออยู่เลยบอกเ่อยู่เลยแต่ว่าอายุยังม่หดอัน้ยังไมอดยังมีปัญหาก็คืออันนี่คือมีความไมสเตนเ้าะไม้สเตนอยู่แล้วว่าเาต้องกับเวลาไรเวลาเนี่ยเนี่ยเยกตอนนี้เขาาต้องกับตอนนี้กขาต้อง้ัปเพราะว่าห้าสิบกว้างเลยเขาเม่าการงานเขาแบบ ข้าวสาจะเห็ดก so ็ได้แล้วนะประมาณนั้นเขาไปตรงมองทีบ้านแต่ตอนนี้เนี่ยคือวันยังแน่นอนว่าหลายๆคนขาจะขี่ยูไทน์พ้นหาขึ้นนะยังพอมันอิ่มโตแล้วคือว่านี่เขาหลายแล้วมันก็ต้องได้กลับคุมลำเนาของเราเนาะครับตอนนี้เนี่ยคือขึ้ยังหมดครับเนาะเพราะว่ามันยังเพราท่านมีมียังที่ว่าเห็ดที่เขาที่อยู่บ้านเขาได้นะนะชาบ้านเขาในเขาโบวี้ยังเห็ดแน่นอนอยู่ก็ได้แน่นอนเพราะว่าสมัยเขาใชคือสมัยยุคเนี่ การใส่ใจมันเพลงมันอยูุวานแม่แม่ใา่ใจการใช่สินิดคนหาที่จะเพลงแต่ว่าเงินคือคือว่าอยู่ประเทศไทยนี่เนาะเงินหนึ่งพันบาทใส่เป็นอาทิตยษฐานอยู่ประเทศลาวเนี่ยเมื่อเพิ่งตอนนี้เงินพันบาทมือเดียวมสอเดียวของแพ่งนะที่มือเดียวเงินพันบาทเพราะว่าเพราเมื่อไม่รู้เขาแบแต่คือมันราามันแพงนะบานนองแพงของบ้านน้อมันแพงเงินเงินพันหนึ่งอยู่ยุวาน่าเป็นเงินพันบาทเนี่ย บั้งได้ยังสัมนาแมแต่ขรองนิดเดียวเธอยังมูนี่ยกับสองสองลูกสามลกก็นี่แล้วคือว่าอยู่ที่เขาเ็ำงานวันละสามร้อยกว่าบาทก็เขากินมูร้อยห้าสิบกัวเรือกินตัวเรือกินแล้วมีกิบเรือกินแล้วมีเก็บแล้วพาไปแตกเป็นเงินกีบนี่ยนะแห้งอันตรายแห้งขนาดใส่เปลือกขนาด แม่ว so e yeah, ่าเขาเขาอยู่ที่เนา่เขาเขาบอเคยใสเดี๋ยวเงินกีบโดนทำเงนชักแกบอกมันชิบห้าบาท1ิบาทเขาอยู่ที่นา่สมมติว่าพามากปเก็ดบาททบาท ซือบ่านเทาอี่พนามพนเียเวตัวนี้อะนะตอนนี้คไหนอโตอนนี้อีกความมันสี่พันกออกมาห้าพันคนละห้านมาวะาม่าแค่สองนท่นตน้โอ้ือเกินมาโอ้ตอน้ประมาณน้นานี่บ้านเท่ามามาบ้านเท่าอ่อนี่ลกสิบกิโลหานี หาลูกพันหดนะมั้งหบาลูกพันธุ์นกรรมใดหาลูกพันธุ์เนี่ยเป็นประสบการณ์ขงให้เพื่อนเนาะเี่อ่านวันนี้ขออนุญาตถามเพื่อนเพื่อข่าเรื่องราวความเป็นมาในุณคนนะว่ามันเป็นทางไดครับเป็นมามือเไทอเพื่อนกับไอ้เพื่อนหือว่าเป็นต้นเรุดเริ่มต้นแรกๆชุดเริ่มต้นแรกที่มั่งุปเปอด้ยันะวันนี้อตมามาเทศไทยรับที่ทกอเลมากแบบนี่ ตัก้งรอบมาละอันนี้ตอกไก่ละก็คงง่นยสิคือใส่รถหรือว่าใส่เรือข้างหน้าลูกเคือตะกี้น่ะจังไรงามงามนี่แล้วกันเนาะใส่ใส่เรือเรือหางเงาหัวขามาทั้งเรือฮางยาวทีบ่ก็เขามาขามาเนาะผักไว้ยู่แถวปากซองนี่แหละขับคนไว้อยู่เพื่อนขนาดพวกพวกนั่นน่ะคนเล่าบ้านเขาเนี่ยเขาเ็ดธุรกิจเดี๋ยววาเอาคนเขาเขามาพี่นั้น แต่กับเขาเขาเขามาผั่หันสัมมาเขาเอาลงเอาลงแม่น้ำโค้งไปตามเรือมาไปฟังนี่กันรับเอาแต่กับเขาเมางเทพสัมมาสัมมาเดี๋ยวไปไปผักอยู่ทันยะเขาเอาไปเขาไปไว้ที่ทันยะอ้นี่ป่าห้วยป่าหางนี่เป็นเวลาดุนเที่ตรงไหนพักไว้ปรมมาเจ็ดแปดโมงด้วยสิบโมงนี้เขาให้เขาคือรถแท็กซี่แท็กซี่คันหนึ่งสี่นั่งได้อยู่ประมาณเจ็ดแปคน เท็กซี s> <S ่คันนึงเท็กซี่คันเนึ่งเขาเนาะเขาเนาะเขาเขาเนาะมาจากบ้านนอกเนาะหนาอาจจะดำนนาดำบางทีดำเขาให้เขาท่าเป้งให้หนาขาวหนาขาวเพื่อตบตาตำรวจเด้ไปคนคือคนในเมืองอไะคนในเมืองคือคนในเมืองอ่ะอ้หนาไปหนาขาเพราะว่าคนไทยมันกันขาเหมือนคนไทยมันขาวา้องบัดจดำนี่เด็กสความหม ที่ว่าเพิ่นมาตบเีนเฮานี่ามก็คือกบเกลือกบเลื่อนไรเาาแบบ่มงแม่ที่สีกัดำเขาก็มาจากนอกเลตนนี้นักแต่ว่าอันนี้คไอวใช้ผ้าหนาเทาเลยหนาเทาโอ้ทั่ว่าเป็นความคิดที่นเนาะใุ้ก่ัหดชุดันดีเลยที่ดีกับพิษกับพิษไม้แล้แต่ว่าแต่ว่าเป็นยังคือคนเราคือ่อมาไลยแทกคือแบบงียบเคียบขมเียมเียบมงขามเ เราเดนไม่เขาไม่เดบนไม่นะเดนอมันมันมีพัส์แต่ก้อนแต่กอนไม่ดพั์ยากแต่กอนนะแต่ก้อนก็ไ่ล่พัสดุ์เท่พัสดุ์เท่ถักต้องเลต้องต้องขึนเรืยองจันเปนบแต่ก้อนขึนเรียงจันแหลเป็นนอนอีกตามซีคื่นมาได้จรัย่าคนนี้พัสดุ์เนี่ยคันเท่พัสดโอ้คันเท่ไม่ได้คีพัส์มาไแต่ก่อนเนี่ยเียบเหมือนคนลราสิมีพัสด์ไปมีาตอนนี้แ อันเดียวก็เลยสอบยากสอบยากเจ้ามีเงินจักบาทจมีเงินจักพันพอเจ้าเฮ็ดธุรกิจเนั้ยเจ้าก็ไปเที่ยวไปเหยีไปถึงขนาดนั้นเลยบ่้งถขนาดนั้นคือถุกมื้อนี่บ่ต้องบ่ต้องสัมภาษณ์บ่ต้องหยังเออมันยากแต่ก่อนยังยากเซพาสปอร์ตต้องขืนเยี่ยไปนอนอยเบี้ยงอีกรอคิวเนี่ยเป็นร่อสัมภาษณ์นี่ซีฮาร์มือผมได้เป็นยังทุกคนทุกคนต้องเลือกทางที่มันดีเนาะแมนดีสำหรับตัวเองก่อนความถึงน่ะ u s a ่ a ที่จะหลายคนรวมรวม เอาเมือนี้กับผมี่ยังไรเนาะเมือนี้ก็ได้ขออนุญาตให้เพิ่นแหละก็สอบถามเพาะเป็นมาของเพิ่นเอาเป็นมาจากไหนมาส่คนใคร่ที่ให้เพิ่นเล่าให้ฟังกันนะครับทำกับสายฝนถูกคนทำกับสายฝนดูดูนะที่สภาพได้เพิ่อนเนี่คือแบบไปยังไงไปเซฟมาได้ไปเซฟมาได้ไปเซมาได้ดีะเอาคลิปนี้พี่นี่ก็เข้าฮอลลเตอร์เป็นพี่ไออยากฝ่ายยังไง กระจายนอกบบว่านอกๆแรงงานเราเขาอยู่ในประเทศไทยเนาะแบบว่าประมาณในประเทศไทยเพื่อนไทยโอกาสเทาเลยก็ทำตัวดีเนาะตัวดีขยังทำมาหากินเก็บเงินกับท้องพอวันเขามันจบกันเก็บเงินกับท้องมาสามวันเชาวันน้องสามวนาคตเนาะให้พ่อแม่ภูมิใจเลยก็ให้เดี๋ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่คนไทยเคนมอบให้เพราะว่าสังคมเพราะว่าการทำมาหากินเนาะให้บุคคลเป็นแบบย่างมาส่วนประวัติคนปิดคู่เข้าว่าได้เกี่ยวเพราะว่าผ่านจุดจะเลื่อแล้วไปใกล้แล้วเขาก็เก็บ อยากที่ดีบ้างคือองพัฒนาบ้านเฮาเราจะฝากว่าใครเป็นอยู่ไหนเนาะแม่เราครับตอนนี่เขากล้าเขาว่าสบายดีให้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเก็บสิบบาทนี่ครับ